สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าประสบการณ์นะครับ การไปคัดตัวที่จะไปแข่งกีฬามหาลัยนะครับ เมื่อเมื่อวานนะครับ วันที่ สิบหก สิงหาคม ถือว่าเป็นประสบการณ์จริงๆก็เตรียมตัว ผมเตรียมตัวไปเล่นด้วยนะครับ คือพยายามซ้อมแล้วก็ พยายามฝึก puzzle นะครับ พยายาม warm เต็มที่แล้วก็ทำสภาพจิตใจตัวเองให้ให้ดีนะครับ ก่อนไปแข่งก็ ก็คือก็มีทั้งหมด เก้า คนนะครับ ที่ไปแข่งแล้วก็แต่ละคนในฝีมือฝีมือดีกันหมดเลยนะครับ แล้วก็เขาก็จะเอาอันดับ ทั้งหมดทั้ง สี่อันดับนะครับ ดีที่สุดใน top สี่ เล่น หก รอบนะครับ ในเวลา สิบต่อห้า สิบบวกห้านะครับ ก็ถือว่าเป็นเวลาที่น้อยสำหรับผม <laughs> นะครับ โดยที่ผมเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างที่จะคลาสสิกคลาสสิกนิดหนึ่งแล้วก็เป็นคนเล่นที่ค่อนข้างชอบเล่น standard ชอบคิดนานๆนะครับ ชอบ เล่นอย่างรอบคอบอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้แต่ว่าอะไรที่ไวมันจะทำให้ผมมันแพ้ทางผมอยู่แหละ <laughs> ผมเล่นบิดเล่นอะไรไม่ค่อยเก่งใช่ แล้วก็ วันนั้นนะครับ ก็เตรียมตัวเดินไป ก็เตรียมตัว ไปนี่แหละครับ แล้วก็เตรียมแข่งเตรียมอะไรจริงๆกะจะไปถ่ายคลิปด้วย ถ่ายคลิปถ่าย ตอนที่เราเล่นแล้วก็เอามาให้ทุกคนดูกันนะ แต่ว่าต้องขออภัยจริงๆ เพราะว่าตอนตั้งตาแรกเนี่ย พื้นที่เต็มโทรศัพท์โทรศัพท์เต็มนะครับ ก็เลย แม่งไม่ได้ถ่ายไม่ได้เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ทุกคนดูนะ ก็เลยก็เลยไม่เป็นไรแล้วก็ ตอนนั้นก็อยากใช้สมาธิด้วย แล้วก็ก็เลยต้องก็เลยคิดว่าโอเคเดี๋ยวมาเล่าดีกว่าอะไรเงี้ยมาเล่ากันว่าเป็นยังไงทั้งหมดในทั้งหมดหกราวนะครับ ก็ สรุปคร่าวๆก็ตาแรกเนี่ยผมแพ้นะครับ ซึ่ง ผมแพ้ให้คนที่ เอ่อน่าจะเป็นคนที่ซ้อมอยู่ในของชมรมหมากกระดานเขาอยู่แล้ว ก็คือเหมือนเป็นตัวซ้อมตัวอะไรแข่งกันอยู่แล้ว เขาก็ฝีมือดีเล่นดีนะครับ แล้วก็ เอ่อ ผมตาเนี้ยผมว่า มันสมองผมยังตื้ออยู่ ยังคิดเล่นอะไรไม่ออกก็เลยทำให้ เล่นพลาดเยอะไปหน่อยนะในตาแรกนะครับ เพราะว่า คือเหมือนวันนั้นก็คือเอาตรงๆยอมรับว่าตัวเองเล่นไม่ดีไม่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ ส่วนตาสองเนี่ย รอบที่สองนะครับ ก็ ชนะนะครับ ซึ่งอีกฝ่ายก็ ไม่ได้เอ่อไม่ได้มี ไม่ได้แบบว่าหวือหวาอะไรมาก แต่ว่า ประมาทรู้เลยว่าประมาทไม่ได้ เพราะว่า เอ่อเขาจะดูจากการตาเดินแต่ว่า opening เขาจะแปลกนิดนึงในตาสองแต่ว่าผมแม่งแบบก็คือเล่นไม่ดีจริงๆวันนั้นอะเล่นไม่ดีมากๆ ก็คือ ผมเดินไม่ดูแล้วผมโดนเสีย queen ฟรี เสียฟรีเลยเว้ยไม่มีไม่มี queen เลยอะ แต่แม่งแต่แต่พอดีผมพลิกผันยังฮึดใจสู้ก็เลย checkmate ชนะตานั้นได้มานะครับตาที่สองก็คือชนะได้หนึ่งแต้มนะครับในราวสอง พอราวสามเนี่ย อันนี้ไม่มีอะไรมากราวสามก็ เออเขาอีกฝั่งก็เล่นไม่ได้ไม่ได้เก่งมากนะครับก็อันนี้ก็ชนะชนะปกติ ต่อไปในราวสี่เนี่ย เอ่อราวสี่ เอ่อราวสี่ก็ชนะนะครับเหมือน ชนะบายมั้งไม่แน่ใจอ่าใช่ใช่ราวสี่เนี่ยผมได้ชนะบายนะครับเพราะว่า เหมือนจับคู่แล้วอีกคนนึงเขาแพ้บายไปนะครับ พอรอบห้า ราวห้าเนี่ยเจอ อันเนี้ยแย่งชิงละมันเป็นราวที่สำคัญมากเพราะว่า ผมตอนนี้อันดับต้องสู้กับเขาเพราะว่าอันดับสูสีกันก็คือจะได้ที่สี่หรือที่สามหรือจะยังไงก็คือแต้มเท่ากันนะครับมีอยู่ อ่าสองแต้มเท่ากันเนาะถ้าชนะสามแต้มมันก็จะขึ้นอันดับแต่ว่า ราวเนี้ยแย่ไปหน่อย คือผมก็ เสีย material เองด้วยแล้วก็ งง opening เขาเหมือนเขา ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะเล่นคาตาลานหรออะไรเงี้ยแต่ว่าเขาจะเล่น Indian นะครับเขาจะเล่น King Indian แล้วผมมารับไม่ถูก ผมไปเปิด ใจไปทำทรงเป็น Sicilian เฉยเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่นึกว่าเขาจะเล่นทรงนี้ไง คือเขาเปิดเล่นที่ จี ซิก เอ้ย G จี ที จี สาม ซึ่งจริงๆผมน่าจะเอะใจนิดนึงว่าเอ๊ะเขาน่าจะเล่นทรงนี้ผมน่าจะต้องตอบ King Indian กลับเว้ยทำทรงนี้กลับแล้วแต่ว่าไม่ทันแล้วผมแม่งเปิด G เอ่อเขาเล่น จี สาม ใช่ไหมผมแม่งเปิด ซี ไฟว์ เลยงงเลยตาแตกก็เลยทรงรูปเล่นยากไปหน่อยแต่ว่า พอว่าถือว่าพอเล่นถูไถได้แต่ว่าผมก็นั่นแหละไปเสีย material ในกลางเกมแล้วก็เข้า end game ก็เลยแพ้นะครับ end game แล้วตาสุดท้ายผมเจอที่หนึ่งนะครับเจอคนที่แม่งอยู่ top หนึ่ง ซึ่ง เอ่อมีแต้มหกแต้มอะเหมือนจะน่าจะไม่ยังไม่แพ้ใครเลยอะ เออเอ้ยยังไม่แพ้ใครเลยนะจะเออห้าแต้ม ห้าแต้มนะเออใช่อยู่ก็คืออันดับหนึ่งเลยอะ ผมสู้สู้สุดใจคือตอนนั้นเหมือนจิตสังหารกูไม่ไม่ผมแม่งไม่เอาอะไรแล้วคือ เล่นก็เล่นก็คือพี่พี่ลีที่เล่นด้วยนะเขาก็มาไอ้ที่ที่เราเคยเล่นด้วยเนาะในคลิปที่เขาเป็นอันดับหนึ่งมาแล้วเขาเล่นมาบอกว่าน้องชะตาขาดแล้ววะอะไรเงี้ยแต่ผมว่าไม่เป็นไรเต็มที่ก็พออะไรเงี้ยผมก็สู้สุดใจเลยตานี้ในราวหกก็ ก็ ก็สู้จน end game เลยครับจริงๆผม เอ่อชนะ ทรงทรงถือว่าสำหรับผมนะครับ ในตอนนั้นทรงถือว่าสู้ได้ยังไงก็สู้จน end game ได้ แต่ผมนั่นเป็นเหมือนเดิม เอาหมาไปให้เขากินฟรี แบบผมเดินไปให้เขากินฟรีโดยที่แบบ เอ้ยอะไรอะ่ะ ก็คือไม่ได้เดินเดินไม่ดูเองอะ่ะ ผมกดเดิน ผมเดินหมากไปปุ๊บ แล้วผมเห็นละอ๋อแม่งเขาแค่เอา queen มากินกู แล้วไม่มีตัวกันอะไรเลย แค่นั้นครับ มันเลยทำให้ผมเสียตอนกลางเกม มันเลยแพ้ แต่ว่าก็สู้สุดใจเหมือนเดิมครับ จน end game จน end game ก็เหลือเรือเขาผมเหลือเรือหนึ่งตัวเขาเหลือเรือหนึ่งตัวกับเบี้ยอีกสองตัว ซึ่งมันมันยากมากๆ ทุกคนเป็นคนสุดท้ายที่เล่นแมตช์สุดท้ายนะครับ ทุกคนก็มาลุมดูกัน แล้วก็ถือว่าแบบก็หยุดไอเบี้ยสองตัวนั้นนะหยุดไม่อยู่นะครับ ต่อให้ผมเอา queen ไปเอาเรือไปแลกเบี้ยสองตัวแม่งอยู่คนละฝั่งอะมันอยู่อย่างเงี้ยมันมันมันยังไงก็แพ้อ่ะ อืมใช่ แต่ก็สู้สุดใจเหมือนเดิมครับ จนเขาเหลือเบี้ยตัวเดียว แล้วก็ขึ้นโปรโมทอ๋อไม่ใช่เอ่อแลกแลกเบี้ยกันจนเหลือเขาเหลือเหลือเรือหนึ่งลำนะครับ ก็ checkmate ไปยังไงก็ชนะ ก็ถือว่าก็ผมก็กลายเป็นอยู่ได้ที่ได้แค่ top ห้านะครับ อีกแค่ top เดียวเองก็อ่าผมพลาดเองด้วยแหละ ถ้าพลาดเยอะยอมรับว่าตัวเองเล่นไม่ดีก็เลยพลาดโอกาสตรงนี้ไปก็เลยเป็น top ห้าแล้วก็ไม่ได้ขึ้น top สี่แล้วก็ไม่ได้ไปแข่งมหาลัยกับเขานะครับ ก็จริงๆก็เราก็ปีสี่ด้วยแล้วนะเพราะว่าผมก็เพิ่งมาจริงจังด้วยปีนี้หรือประมาณปีนี้ต้นปีนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยหวังว่าเอ้ยสักครั้งหนึ่งเนาะเราไปได้ไปแข่งกีฬามหาลัยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็สุดท้ายก็ก็พลาดแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็เราเราก็มาทำคอนเทนต์แล้วก็เดี๋ยวไปหาแข่งตามรายการเอาดีกว่า แล้วก็เป็นสายนี้ไปแต่ก็พูดก็เสียดายแต่ว่าก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีที่เราได้ได้ได้ไปอ่าได้ร่วมคัดร่วมเล่นกับคนอื่นนะครับ ก็ถือว่าอ่าเล่นเตเล่นไม่ดีด้วยคนอื่นก็ถือว่าเล่นดีมากนะครับ ก็มาเล่าประสบการณ์ให้เพียงแค่นี้เดี๋ยวเราไปดูทำคลิปอื่นดูคลิปอื่นอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าเนาะก็ไว้เจอกันใหม่ถ้าเดี๋ยวไปแข่งอะไรใหม่มีรายการใหม่ก็เดี๋ยวผมก็จะถ่ายมาให้ดูให้ได้นะครับ เพราะว่าเออพลาดจริงๆ เพราะว่าแบตหมดนะเอ้ยไม่ได้แบตหมดไอ้เมมแม่งเต็มนะครับ ไว้ที่หลังจะเคลียร์แล้วก็เตรียมพร้อมกว่านี้นะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนทุกคนมากนะที่มารับชมฟังกันแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นประสบการณ์ที่เสียดายนะครับ คือ top ห้าเนาะอีกหน่อยก็ top สี่แล้วอีกระดับเดียวนะ ก็แต้มอีกแต้มเดียวนะครับ แต้มเดียวก็ได้ tie break ถ้ามีโอกาส ถ้าผมชนะได้หนึ่งก็มี tie break แต่ก็เสียดาย แต่ก็ถือว่ารวมๆก็ประสบการณ์ที่ดีเล่นสนุกสนุกครับ ไม่ได้แบบ ก็แพ้ก็ไม่เป็นไรแล้วก็เริ่มใหม่เนาะโอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันจนจบนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะเดี๋ยวจะมีคลิปสอนคลิปอะไรก็เดี๋ยวว่ากันนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนมากครับ บ๊ายบายครับ